สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเรานะคะ รีบกินส้มช่วยได้ประโยชน์ของส้มที่หลายคนยังคิดไม่ถึงไปดูกันเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ส้มเป็นผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน สามารถนำมาทำเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่นให้กับร่างกายของเรา นอกจากนี้ส้มยังมีคุณค่าทางอาหารไม่น้อย และยังมีประโยชน์อีกหลายอย่าง จึงสามารถบอกได้ว่าส้มนั้นเป็นผลไม้ที่สารพัดประโยชน์จริงๆ แล้วมาดูข้อดีๆนะคะ ส้มเป็นผลไม้แก้อาการท้องผูกได้ดีนะคะ เพราะว่ามีเส้นใยอาหารสูง ช่วยในระบบย่อยอาหาร แล้วก็ระบบขับถ่าย โดยให้เรากินส้มหนึ่งผลใหญ่จะได้เส้นใยอาหาร สองจุดศูนย์ กรัม กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา ส้มมีวิตามินซีไม่น้อย จึงทำให้ส้มจัดว่าเป็นผลไม้กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา เพราะว่าเมื่อใดร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่ดี เราก็จะป่วยยาก เชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆ ก็มีโอกาสจู่โจมเราได้น้อยลงนั่นเองนะคะ ช่วยในการกับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด น้ำตาลฟรุกโตสในส้มนั้นมีส่วนช่วยในการให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูง แล้วก็หลังจากกินส้มเข้าไป อีกทั้งไฟเบอร์ในเนื้อส้มยังช่วยทำให้ร่างกายของเราสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีอีกด้วยนะคะ ช่วยลดความดันโลหิต ส้มเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียม แล้วก็ยังมีปริมาณของโซเดียมค่อนข้างต่ำ จึงช่วยในการโซเดียมค่อนข้างต่ำนะคะ จึงช่วยในเรื่องของกระบวนการไหลเวียนของโลหิตได้ดีนะคะทำให้ร่างกายสามารถควบคุมความดันโลหิตได้อย่างสมดุลค่ะ แล้วก็ยังช่วยในการลดความดันเลือดในคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงได้อีกด้วยนะคะ ช่วยในการลดคอเลสเตอรอลในเลือดในเนื้อส้มเองนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลขณะที่วิตามินซีแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในเนื้อส้มก็ยังช่วยในการลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดีด้วยนะคะ ช่วยในการบำรุงหัวใจ โพแทสเซียมในส้มคือส่วนสำคัญที่ช่วยทำให้หัวใจทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ในส้มยังมีวิตามิน มีแร่ธาตุต่างๆ ที่ดีต่อการทำงานของหัวใจของเรานะคะ ช่วยให้หัวใจเป็นในจังหวะปกติ แล้วก็ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดเป็นไปอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคนิ่วในไต มีการศึกษาพบว่าน้ำส้มมีส่วนช่วยในการลดการเกิดนิ่วในไตนะคะ โดยโพแทสเซียมในส้มนั้นจะช่วยในการยับยั้งการเกิดนิ่วต่างๆในร่างกายนะคะ และช่วยทำให้นิ่วถูกขับออกมาพร้อมกับของเสีย ลดความเสี่ยงด้านการเกิดโรคนิ่วในไต แล้วก็นิ่วในอวัยวะอื่นๆ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคสโตรก อาการสโตรกเกิดจากการที่หลอดเลือดตีบแตกตัน ซึ่งการศึกษาจากมูลนิธิโรคหัวใจ แห่งสหรัฐอเมริกาพบว่าการรับประทานผลไม้ประเภทอย่างส้มแล้วก็กระพุ้มีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงการเกิดลดความเสี่ยงของการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม มีงานวิจัยเผยว่าเพียงกินส้มวันละหนึ่งผลก็ช่วยลดโอกาสการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้นะคะ ส้มช่วยในการบำรุงผิวสารต้านอนุมูลอิสระ คือสารกับปรางแห่งวิตามินซีมีส่วนช่วยในการปกป้องเซลล์ผิว จากการถูกแสงแดดทำร้าย ปกป้องผิวจากมลพิษ ช่วยลดการเกิดริ้วรอย และช่วยในการบำรุงเซลล์ผิวให้แข็งแรงนะคะทำให้ผิวดูกระชับตึงมากขึ้น เนื่องจาก วิตามินซีเป็นสารตั้งต้นของโคลลาเจนนะคะขอบคุณและทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเรามาฝากทุกคนวันนี้ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่านะคะที่รับประทานส้มเป็นประจำหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะใต้คลิปและหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพแล้วก็ชอบเรื่องราวดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เรายังมีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ SAMSAM THAILAND ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ